พระอาจารย์คะกำหนดการงานปีหน้าค่ะ วันที่ 11 กุมภาส่งเหล่าเอียะส่งหงโก้กลับสวรรค์แล้วก็ 16 กุมภาตรุษจีน 20 กุมภา เจ้ากลับจากสวรรค์ แล้วก็งานแก้ปีชง 20 ถึง 25 กุมภาค่ะ 25 กุมภาชีกงแซ วันที่ 3 มีนาเทศกาลโคม หวนเซียวค่ะ แล้วก็ 3 เมษา
ที่จะเดือนธันวา
งานไหว้ตั๋วหยี่แปะประจำปีค่ะ
ที่ เอ่อ
ที่ผมไว้ใช่ไหม
ที่ ที่หก
เดือนไหน
ที่ผม
นี่
มีนามีนา
มีนา
รู้ไหม3 เมษา
โอ้ปีเกิดอากงที่กงไพศาล
มีนา 3 เมษาไหว้ตั๋วหยี่
จะเป็นจะถาม
3 เมษาไว้ตัวอยู่ก่อน
เดี๋ยวจะถามวีแม่ก่อน
แล้วก็วันที่
ทำหยีเอียอยู่ ที่เอียเจ้าพ่อมังกรเขียว
6 6 เมษา
6 เมษาวัน
พูดไปเลย
เกิดพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ
อืม
แล้วก็วันที่ 1 มิถุนาวันเกิดเซโจ้ 19 มิถุนาไหว้พระจ่าง 21 ถึง 23 เทกระจาด
23อย่างไหน
สิงหา อันนี้เลย
นี่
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 นี่ เมษา
23เทกระจาด
แล้วก็
กันยา
18 กันยาค่ะโอเชียนข้ามทะเล 25 กันยาไหว้พระจันทร์ 26 กันยาสำเร็จธรรมอากง ไต่เทีย แล้วก็ 10 ถึง 18 ตุลาเทศกาลกินเจค่ะ 20 พฤศจิกาวันเกิดอากง
รัสเซีย
ใช่ 22 ไหว้พระจันทร์ไหว้บัวลอยค่ะสิงหา แล้วทีนี้หนูจะถามพระอาจารย์ว่า
เยี่ยม ก็
งานที่จะขอเพิ่มอะค่ะ ช่วงเดือนกรกฎาค่ะ จะรอ อาเจ็ดส่วนหัวก่อน อันนี้ได้ไหมคะ หรือว่าต้องรอปฏิทินใหม่อีก ช่วงนี้จะขอเป็นโปรแกรมเพิ่ม
ปฏิทิน
ปฏิทิน
อะค่ะปฏิทินยังไม่มา
ไม่มาต้อง
ปีนี้รอ
ค่ะ
รอปฏิทินก่อน
แล้วก็ จะขอวางศิลาฤกษ์ศาล 5 อาจารย์นะคะ จะ
ถ้าหนังจีน
ตึกแพทย์แผนจีนค่ะ ช่วง พฤษภาได้ไหมคะอาจารย์
ต้องปฏิทินก่อน
ได้
วิจัย
วิจัย
จะได้หาวัน แล้วก็ปลายปีจะรอส่วนของอาแปะส่วนหัว ที่จะเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ แล้วก็ที่แผนงานไว้ 20 พฤศจิกาจะฉลองวิหาร แผนมีอยู่ว่า
พฤศจิกา69
69 ค่ะ วันที่ 18อะค่ะ จะเชิญองค์ที่จะแห่รอบเมืองค่ะ ออกจากศาลไปที่ในเมืองพักไว้ที่ลานพญานาค สมโภช1 คืน ค่ะ ก็จะมีแห่ออกจากศาลเจ้าประมาณ10 โมงแล้วก็ถวายโปงลางถวายลำ แล้วก็ถวายสิงโตมังกรแล้วก็งิ้วหนึ่งคืน ตรงนั้นค่ะแล้วก็คุยกีประสานพรแล้วก็วันที่19 9 โมงเช้าจะแห่รอบเมืองแล้วก็มาพักที่นี่คืนหนึ่งก่อน แล้วก็จะถวายสิงโตมังกรแล้วก็จะถวายงิ้วคืนหนึ่ง แล้วก็วันที่20ประมาณ8 โมงเช้าจะทำพิธีบวงสรวงขอขมาก่อนแล้วก็จะเชิญ พระธาตุอะค่ะขึ้นบนยอดวิหาร แล้วก็จะเชิญพระประธานขึ้น แล้วก็จะทำพิธีเปิดป้ายศาลเจ้าก่อนแล้วที่เหลือก็ขึ้นตามเรื่อยๆค่ะ จนเสร็จประมาณ6 โมงเย็น ก็จะพาจีนมาทำวัดเย็นค่ะ แล้วก็ถวายหนัง คืนหลังพระสวดมนต์เสร็จอะค่ะ แล้วก็วันที่21ตอนเช้าตักบาตร9รูปค่ะจะเดินที่โรงเรียนพระไทยฉันเช้าที่นี่10 โมงถวายข้าวพระพุทธแล้วก็ตอนเย็นจะพิธีขอขมากรรมค่ะปล่อยปูช้าง ค่ะ22 10 โมงก็ถวายข้าวพระพุทธแล้วก็ตอนเที่ยงจะปล่อยปลาตอนเย็นจะช้างแชร์ วันที่23 10 โมงถวายข้าวพระพุทธตอนเย็นจะต้มเทียนค่ะแล้วก็วันที่24จะทำเอี่ยมข้าวค่ะแล้วก็แจกทาน
ที่
พระอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ที่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ที่ตรงนี้ค่ะ
ฉลองศาลตัวนี้
ค่ะ เหลือแต่วันแค่
ลุย
ค่ะค่ะ
องค์ครับ ซากิมเนี่ยสิ้นปีนี่จะไป ศาลอาเจ็ดอาแปดเนี่ยซากิมจะขออนุญาตเอาแบงค์ที่อยู่ที่ตรงเนี่ยเอาไป
ขอเอง
ขอได้เลยใช่ไหมครับ
ป่วยถามเอาค่ะ
ครอบครัวถามครับ
ต้องไปถาม
ก็ควรขออนุญาตท่านก่อน
แล้วถ้าใช่ไม่ให้
ก็ประชาสัมพันธ์
ถ้าไม่เกี่ยว
พระอาจารย์คะแล้ววันเกิดพระอาจารย์จะถือวันไหนดี
จัดเยอะแล้วกัน
เยอะ
ใช่คนถือแต่ละที่ไม่เหมือน
เยอะแล้ว
พอ
กันเอาแค่นี้เหรอคะ
งานเยอะละ
งานเยอะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะถามค่ะพระอาจารย์
ของต้นไม้
รูปเคารพของห้าอาจารย์ที่จะขึ้น ตึก แพทย์แผนจีนนะคะจะให้สร้างขนาดเท่าไหร่คะเพราะว่าที่คุยกันไว้อยากสร้างองค์ใหญ่ พระอาจารย์มีกำหนดไซส์ไหมหรือว่าเอาตามเหมาะสมในโครงสร้าง
ตามใจ
เหมาะสม
คือว่าตึกอะไรนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอา
ใหญ่
ค่ะ
ใหญ่
ใหญ่ๆ
ที่แพลนไว้ก็ตึก2 ชั้นประมาณ8 เมตรนะคะต่อองค์
ตรงหน้า
เอาใหญ่ๆไปเลยพี่เปิ้ลหนึ่งองค์ทำภาพ
เยอะไปเลย
ที่ดิน
ที่ดิน
ไป
ไปถาม
ถาม
ที่ดินโอ้ได้เบอร์มาแล้วค่ะพระอาจารย์วันนี้ไปดู
เยี่ยม
เยี่ยม
ที่มา
ขออะไร
ถามไหม
ถามค่ะ
อาจารย์ไปสอบมา ไปสอบใบประกอบมาครับประกาศผลวันที่
3 เดือนหน้า
คิด
คิดว่า
ได้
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 คิดว่าได้
เออ
ค่ะ
เหรอ
เหรอ
ได้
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 ได้ค่ะ
ได้
ได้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 
เหรอ
เหรอ
ได้
ได้
ไม่คือแบบว่า
ไม่ได้
ภาคเช้าอ่ะได้คือแบบว่าภาคเช้าอ่ะมั่นใจว่าได้แน่นอน
ไม่ ได้
ได้
เหรอ
อ๋ออันนั้น
เนี่ย
ได้
ได้
ค่ะ
อืม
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 อืมเนี่ยอืมก็พอแล้ว
ได้
กลับพบกันเลย
เชิญครับ
ลุย
เชิญครับเชิญเลย
แต่ของหนูก็ว่าไม่ได้
เอาแบบห้อยพระอาจารย์ตลอด
มาห้อยสวย ศีล
โคตรบอก
รักษา
ครับราคามารายวันแล้วอาจารย์ขึ้นเรื่องยาว
จะลงเนี่ย
สาธุ
พระอาจารย์มีอะไรชี้แนะอีกไหมคะ
แก้บนทุก ครั้ง อย่าให้
ทูบ
ธูปหมด จนกว่าจะ แก้เสร็จ
ตีแผ่น
เหมือนร้องเพลงก็ต้องร้องเพลงแล้วก็ต่อสู้ตลอด
3 ชั่วโมง
ต่อเรื่อยๆ
ทูบใหญ่
เออ ไปถึง
ธง
ธง
ธงตั้ง
ตั้ง
อ๋อ
ธงที่เอามาตั้งด้วย
อาจารย์ เอาไปพิงไว้เฉย
อ๋อ มันมีขาไหมเหรอ
ๆมีขาค่ะ ที่มันแคบมันก็เลยเอาไปพิง
ไหว้ ปีหน้า เปิด หัว
วัว
หน้าม้า
หน้ามา
กับ กิมจือแปะ จงกุ๋ย ไหว้
เลย
เลย ไม่ ไหว ละ
งานเยอะ
อาจารย์ขามัน จะมีปัญหาตรงที่ว่าเปิดแล้วจะตั้งตรงไหน
ข้างหลัง
เอาซ้อนกันไว้นั่นเหรอคะ
ซ้อนหลังนั้นเลยครับอาจารย์
นั่นแหละ
เรียงไปข้างหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
องค์ใหญ่ขึ้น
ไม่
ยกองค์ใหญ่ขึ้นขึ้นไปอีก
ด้านหลังก็มีที่อยู่นี่
เพราะว่า น่า จะได้ย้ายลงข้างล่างแล้วค่ะเพราะว่า
แต่
จะทำแบบ
ไหว้
ไหว้
เดือน สองเปิดเลย
ได้ค่ะ
มีอะไรไหม
แล้วก็ ศาล ท้าวพญายมอะค่ะก็ น่าจะได้ใกล้เริ่มสร้างแล้วค่ะพระอาจารย์วัน อังคารวันพรุ่งนี้ค่ะ ทางช่างจะไปดูพื้นที่แล้วก็จะวางแผนงานว่าจะสร้างทั้งหมดกี่เดือน
ตามนั้น
ศาสตร์
ศาลเขาไม่ใช่ศาลข้า
ฝากบอกค่ะสื่อช่วยสื่อให้งานราบรื่นค่ะพระอาจารย์
ห้า
ให้รถเยอะๆเพราะเขาบอกว่าเขาจะถวาย
ตั้ง
โรง
โรง
สุรา
สุรา
กับ
กับข้าไหม
เอาพระอาจารย์เอา พระอาจารย์เอาผมเอา
ใจเดียวกัน
พระอาจารย์
เปิดร้าน
ร้าน
หนูว่าเจ๊งเพราะเขากิน
ของงบก่อนครับ
กินหมดไม่กิน
ของเงินก่อนนะอาจารย์
ห้า
กลับ
กลับเอากลับไหนเอาต่อ
ที่ไหน
ดี
ดี
อย่า
เขา
วัดโพชัยครับ
เพิ่งกลับค่ะพระอาจารย์ พรุ่งนี้ ต้องจุดธูปบอกโจ้ทุกองค์ก่อนที่จะโทรคุยเรื่องที่นะคะ มีอยู่สองแปลงแต่เป็นเจ้าของเดียวกัน ดูว่าเขาจะขายไหม
บอกว่า ขอมา สร้างบุญ
ทุกที่ที่คิดอยากได้เลยนะคะ
ตามนั้น
แล้วก็รถพยาบาลตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะพระอาจารย์ เหลือนิดนึง
กุศล มาก กุศล ทุก วัน
ไปแจ้งอาจารย์ด้วยว่า
ใช่ค่ะแล้วก็ทุกวันนี้รถคันเก่ามันงอแงมากเลยพระอาจารย์ มันไม่อยากออกเหตุแล้ว
ตามไม่ติดเหรอ
เดี๋ยวบอกตรงด้วย
แก่
วันที่ 2
แก่ค่ะ
ตามอายุ
จะ มีคนมาสอนตัดถ่างอ่ะ
มาช่วยชีวิตค่ะพระอาจารย์จะเรียนรู้ได้เครื่องมาใหม่ก็ต้องทำ
เยี่ยม เยี่ยม
มันจะได้มีคนมาช่วยสอนตัดถ่าง
ไปละ
ค่ะ
กลับ
กลับ
จิ้งฉือ
สู่
ที่นี่เหรอคะ
จิ้งฉือ
ผู้ชัย
อยู่ที่นี่แหละครับไม่ต้องไป
อยู่ที่นี่นะ
คิดก่อน
หลังหิ้ง
หลังหิ้ง
จิ้งฉือโพชัยที่นี่
กลับสู่ ที่ที่ข้า อยากไป
อยากไป
พี่นวด
สาธุสาธุ
พี่นวด
หมด
นะครับวันนี้พระ
บ้านเต่าแล้ว
อากงนะครับพระอรหันต์จี้กงท่านเมตตามาชี้แนะลูกศิษย์นะครับผมสาธุสาธุทุกท่านทุกคนที่ได้รับชมในวันนี้นะครับสาธุสาธุครับ
ไม่กระตุกหัว
จ้า
จริง ชิมก่อน